ใครกำลังมองหารถกระบะ4ประตูยกสูงสภาพดีไมล์น้อยห้ามพลาดคลิปนี้ครับ นี่คือ Isuzu D-Max Hi-Lander 1.9 เกรด Z ปี 2021 นะเข้ามาใหม่สดๆ ร้อนๆเลยนะครับ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานนะฮะพามาดูสภาพจริงก่อนที่จะเตรียมพร้อมส่งมอบนะครับเลขไมล์เพียง 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับผมมาพร้อมกับเกียร์ออโต้หายากขับง่ายประหยัดน้ำมันครับประวัติศูนย์เนี่ยครบทุกระยะเลยนะครับคันนี้ฟรีดาวน์นะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 11,900 บาทเท่านั้นครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมจะพาชมรอบคันภายนอกภายในห้องเครื่องนะฮะและก็ทุกจุดแบบละเอียดนะให้เห็นสภาพจริงๆของรถคันนี้ว่าคุ้มขนาดไหนนะก่อนที่จะตัดสินใจครับ สวัสดีครับวันนี้จะพามาชมรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆครับยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานเลยนะครับให้ดูสภาพแบบจริงๆก่อนที่จะเตรียมพร้อมส่งมอบนะครับนี่คือตัวIsuzu D-Max นะฮะ Hi-Lander Cab 4นะฮะ 1.9 เกรด Z ปี 2021 เป็นเกียร์ออโต้ครับขับง่ายประหยัดน้ำมันเลขไมล์เพียง 59,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับคันนี้นะฮะมีประวัติการเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดทุกระยะด้วยนะครับผมราคาขออนุญาตเปิดไว้ก่อนต้นคลิปเลยนะฮะ 669,000 บาทเท่านั้นครับคันนี้เครดิตดีนะฮะจะมาจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 11,900 บาทเท่านั้นครับกับตัว D-Max 1.9 เกรด Z คันนี้นะฮะได้เป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับผมแล้วก็การเสียภาษีเนี่ยถูกด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเริ่มดูกันที่ด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยนะครับผมตัวด้านหน้าเนี่ยไฟหน้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับสภาพสวยๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยส่องสว่างในเวลากลางวันเพิ่มความปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ด้านล่างนะครับมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวนะฮะมีให้ครบเรียบร้อยเลยนะครับผมส่วนงานกระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมนะฮะใหญ่ๆเงาๆสวยๆพร้อมโลโก้ตัวแบรนด์นะครับผมนี่ครับสังเกตกรอบป้ายทะเบียนนะฮะเรายังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเพชรยนต์นะฮะเนื่องจากรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะยังไม่ได้ผ่านการล้างน้ำหรือว่าเก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆแต่นี่ดูสภาพแรกรับเนี่ยถือว่าสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมไฟหน้าฝั่งนี้นะฮะสวยใสสมบูรณ์เช่นเดียวกันครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆเลยส่วนชิ้นงานกันชนด้านหน้าก็สภาพสวยอาจจะมีร่องรอยสะเก็ดหินมาบ้างเล็กน้อยตรงนี้นะครับเดี๋ยวทางเราจะนำไปเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ทีหนึ่งนะแต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ดูสภาพแรกรับของตัวรถก่อนว่ารถที่เราคัดเข้ามาเนี่ยเกรด A เป็นแบบไหนนะครับผมจะได้เห็นถึงรายละเอียดแบบชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมาไม่มีการปกปิดข้อมูลแน่นอนครับที่ร้านเราขายรถเกรด A ที่คุณภาพปรับสภาพให้พร้อมใช้นะครับผมนะสามารถเปิดให้ดูได้ทุกรายละเอียดเลยคลิปนี้เดี๋ยวไปชมพร้อมกันนะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยากให้ดูคลิปนี้ให้จบจะได้ตัดสินใจได้ในคลิปเลยนะฮะจองล็อกรถไว้ก่อนได้นะครับมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับผมมาดูรายละเอียดกันต่อ นะฮะฝากระโปรงเดิมครับผมเหลี่ยมสันคมสวยชัดไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะฮะ นะอาจจะมีร่องรอยนิดนึงนะฮะเป็นรอยค่าสกปรกฮะพอดีรถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับดูได้เลยนะพวก รอยเขียนต่างๆยังไม่ได้ลอกออกยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆเลยนะครับผม เนี่ยฮะสภาพแรกรับถือว่าสวยมากนะฮะด้านหน้ากันชนอาจจะมีรอยสะเก็ดหินเล็กน้อยเดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับดูด้านข้างนะครับด้านแก้มขอบของเขาชิดๆแบบนี้เลยนะครับไม่ได้มีการชนจากด้านข้างมานะครับเหลี่ยมสันตัวซุ้มล้อยังคมยังสวยนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมโรงงานแม็กจะเป็นแม็กอัลลอยขอบ 18 นิ้วนะฮะลายแม็กสวยๆแบบนี้เลยริ้วรอยการเบียดใดๆแทบไม่มียางได้ปีใหม่ด้วยนะครับยางดันลอปปี 2024 นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตพาดูปียาง นะครับสัปดาห์ที่ 35 ปี 2024 คุณได้ยางปีเป็นปลายปี 24 ไปใช้งานกันได้ยาวๆเลยดูสภาพดอกยางเนี่ยยังลึกยังเหลือนะฮะแล้วก็ดูโครงสร้างด้านในซุ้มล้อเดิมๆแบบนี้เลยครับไม่มีร่องรอยการแกะนะฮะให้ดูสภาพดิบๆแบบว่ามีโคลนๆแบบนี้เลยนะครับด้านข้างนะฮะชายบันไดสีเทานะครับผม นะฮะริ้วรอยการเบียดนะถือว่าแทบไม่มีนะอาจจะมีร่องรอยนะฮะนิดๆหน่อยๆนะเดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดกันอีกทีนึงนะแต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานนะรถไม่ได้มีการชนหนักเข้ามาแต่อย่างใดเลยนะครับซึ่งร่องรอยตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติของรถมือสองนะครับที่เราจะต้องพบเจออยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานเก็บรายละเอียดกันให้อีกทีหนึ่งนะครับผมกระจกมองข้างตัวนี้มาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยติดในส่วนของฟิล์มติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานครับตัวมือจับประตูเป็นแบบโครเมียมเงาๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมมาเข้ามาดูรายละเอียดภายในกันนะครับ สำหรับภายในถือว่าสวยแล้วก็สะอาดมากๆเลยครับภายในออกเป็นโทนสีดำนะฮะสภาพสวยๆไม่มีโทรมไม่มีช้ำเลยนะครับตามแผงประตูเดิมๆครับนะฮะรอยอาร์คเดิมๆโรงงานอยู่ครบๆนะครับประตูเดิมไม่ได้มีการแกะซ่อมแกะทำสีมานะฮะแผงประตูบุนุ่มอย่างดีสภาพสวยกระจกเป็นระบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะฮะมีปรับพับกระจกไฟฟ้ามีให้เรียบร้อยฟิล์มที่ติดมาก็เป็นฟิล์มของลามิน่าอย่างดีนะครับดูตามซอกประตูต่างๆนะฮะไม่มีรอยเยิ้มไม่มีรอยทำสีมานะฮะสีเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยมาร์คสีแต้มสีโรงงานอยู่ครบนะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งครับไม่มีร่องรอยสนิมหรือว่าร่องรอยการแกะซ่อมหนักแต่อย่างใดมานะครับส่วนตัวไฟหน้าเนี่ยตัวนี้สามารถปรับนะฮะได้3ระดับปรับสูงต่ำได้3ระดับมีระบบการลื่นไถล auto stop start มีให้ พวงมาลัยเป็นหุ้มหนังอย่างดีครับสภาพสวยไม่มีร่องไม่มีร่อนเลยนะครับดูครับเนี่ยริ้วรอยใดๆถ้าไม่มีคือสภาพถือว่าใหม่มากๆเลยนะครับ นะฮะสภาพใหม่มากๆนะครับมีในส่วนของระบบ cruise control ให้นะครับผมแล้วก็ซ้ายมือรับสายวางสายปรับระบบเครื่องเสียงได้เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้ได้ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ดูระบบต่างๆกันนะครับ ตรงกุญแจจะได้กุญแจหน้าตารีโมทแบบนี้นะครับผมนี่ครับเป็นกุญแจรีโมทแบบไขครับ มาเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องกันครับ นี่ครับเสียงเครื่องยนต์ยังนิ่งๆอยู่เลยครับแล้วก็เสียงเงียบมากๆนะเป็นขนาดเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีก็ได้เรื่องความประหยัดน้ำมันแล้วก็เรื่องการดูแลมันนั้นง่ายนะครับเครื่องนี้ก็ผ่านการพิสูจน์มาแล้วนะครับว่าทนทานนะครับผมนะก็ใช้งานยาวๆเลยประหยัดน้ำมันภาษีถูกครับขออนุญาตหรี่เสียงนิดนึง เดี๋ยวครับดูเลขไมล์นะปัจจุบันนะครับเลขไมล์ณปัจจุบันจะอยู่ที่ ตรงนี้มันไม่ขึ้นเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ สักครู่นะครับผม ตอนนี้เลขไมล์ปัจจุบันนะครับจะอยู่ที่ 57,000 กิโลเมตรนะครับแล้วก็นะครับมาดูได้เลยครับนี่คือประวัติการเข้าศูนย์นะครับนี่ครับป้ายห้อยยังอยู่เลยนะครับ อันนี้คือ 64,000 เนี่ยให้เข้าครั้งต่อไปนะแสดงว่าคันนี้เนี่ยผ่านการเข้าศูนย์ครั้งล่าสุดเนี่ยประมาณ 54,000 กิโลเมตรเพราะว่าทุกๆ 10,000 โลหรือว่า 6 เดือนเนี่ยมันต้องเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับผมคันนี้ก็มั่นใจแล้วก็สบายใจได้เลยครับว่าการ maintenance รอบที่ผ่านมาเนี่ยดูแลถึงๆแล้วก็ maintenance กันค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับผม นะครับในส่วนของตัวจอกลางเนี่ยก็มีมาให้นะเป็นจอกลางเดิมๆจากโรงงานมีกล้องถอยเวลาเข้าเกียร์ถอยก็มีเส้นสายการกะระยะให้นะฮะถัดมาด้านล่างตัวแอร์เป็นแบบอนาล็อกหมุนมือก็เน้นใช้งานหมุนมือง่ายๆทนๆนะฮะแล้วก็เย็นฉ่ำเย็นเร็วครับมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบ6 speed ตรงนี้เราสามารถปัดเข้าหาตัวเป็นแบบ manual ได้6 speed ด้วยนะครับใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกครับส่วนตัวเนี่ยตัวเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังสีดำครับสภาพสวยตึงแน่นไม่มีฉีกไม่มีขาดนะฮะการโอบกระชับเบาะค่อนข้างดีครับเนี่ยครับเบาะสภาพสวยงามทั้งเบาะผู้โดยสารนะฮะแล้วก็เบาะผู้ขี่ด้านหน้านะครับดูครับสภาพเบาะสวยมากครับ เนี่ยพลาสติกนะฮะตรงม่านบังแดดของฝั่งผู้โดยสารยังไม่ได้แกะออกเลยครับตัวด้านบนเพดานก็ไม่มีรอยเจิมใดๆมานะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนะใครได้ไปนะฮะไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้นะฮะได้เป็นเจ้าของต่อไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าคันนี้ดูแลดีประวัติศูนย์ครบครับผม นะครับสติกเกอร์ตัวรถเดิมๆโรงงานนะฮะน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับผมใครสนใจคันนี้นะฮะดูคลิปนี้ให้จบไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับรีบตัดสินใจนะฮะเพราะว่ารถประเภทแบบว่าไมล์น้อยๆนะฮะปีใหม่ๆแบบนี้ไปไวแน่นอนครับผมคันไหนเป็นจุดเด่นคันไหนผมจะคัดเข้ามาให้เลยนะครับสำหรับใครที่แบบกำลังมองหารถกระบะอยู่นะครับผมคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่แนะนำเลยนะครับดูสภาพด้านหลังเบาะเนี่ยไม่มีฉีกไม่มีขาดครับตรงเนี้ยเรายังสามารถดึงลงมาได้นะครับเป็นที่วางแขนวางแก้วน้ำได้2ใบนะฮะเบาะสภาพสวยมากนะครับยังตึงยังแน่นใช้งานน้อยมากครับมีช่องแอร์แถว2ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอบโจทย์นะครับสำหรับลูกค้าที่แบบว่าเอาไปใช้งานภายในครอบครัวก็ดีนะครับผมหรือว่าบรรทุกของนะฮะถือว่าตอบโจทย์นะคันนี้4ประตูได้เรื่องประหยัดน้ำมันการเสียภาษีก็ถูกด้วยนะครับเพดานตัวรถสวยนะครับไม่มีรอยเจิมใดๆมาสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะครับนี่ขนาดสภาพแรกรับที่ยังไม่ได้ผ่านการล้างหรือว่าเก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆเลยนะครับผมต้องขออนุญาตย้ำอีกทีว่าสภาพคือถือว่าสวยมากนะเดี๋ยวหลังจากเก็บงานเก็บรายละเอียดสปาเสร็จผมว่ารับรองเนี่ยสวยกริบขึ้นแน่นอนครับผมนี่ฮะรอยอาร์คเดิมๆมาร์คสีเดิมโรงงานอยู่ครบๆนะฮะมั่นใจได้ครับคันนี้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะฮะผมมีการตรวจสอบตรวจเช็คให้อย่างละเอียดเลยนะครับเดี๋ยวจะมีบริษัทนอกนะจากบริษัทชิคจากเยอรมันหรือว่า Apple นะฮะมาตรวจสอบให้ทั้งหมด 274 จุดนะครับว่าคันนี้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอนครับไม่เคยชนหนักจมน้ำหรือว่าพลิกคว่ำมานะครับผมมีใบการันตีให้ครับผมนี่ครับส่วนตัวล้อแม็กด้านหลังฝั่งขวานะฮะก็สภาพสวยงามเดิมเช่นเดียวกันนะฮะริ้วรอยการเบียดใดๆแทบไม่มีเลยนะครับผมยางก็เป็นปี 2024 ทั้ง 4 เส้นเลยนะสภาพดอกยางยังเต็มทั้ง 4 เส้น นะฮะดูด้านในได้เลยครับ เดิมๆแบบนี้ไม่มีร่องรอยสนิมไม่มีร่องรอยการแกะมานะครับ ด้านท้ายนะฮะตรงนี้มีรอย ถากๆมานิดนึงนะฮะมันเป็นรอยแบบคล้ายๆพวกสะเก็ดหินนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ผมเก็บงานเก็บรายละเอียดกันอีกทีนึงนะฮะแต่ว่าไม่ได้ผ่านการชนหนักมาแน่นอนครับรับประกันได้นะครับผมของเรานะครับประสบการณ์มากกว่า 25 ปีของทางเพชรยนต์เนี่ยตรวจสอบตรวจเช็คให้อย่างละเอียดแน่นอนครับคุณได้รถคุณภาพดีเกรดดี แล้วก็มีบริการหลังการขายที่ดีแน่นอนครับไม่ว่าจะ ซื้อรถไปแล้วนะครับน้ำมันหมดกลางทางแบตหมดกลางทางนะหรือว่ารถมีปัญหาขยับไม่ได้มีรถสไลด์นะฮะไปรับให้ถึงที่เลยนะครับบริการช่วยเหลือนะฮะ24 ชั่วโมงนาน 1 ปีด้วยนะครับผมนะถือว่าซื้อรถมือ2ทั้งทีซื้อกับบริษัทที่มั่นใจแล้วก็สบายใจได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้รถมือ2ต้องบอกไว้เลยว่านะฮะของเรานี่คือแบบว่าขึ้นไปอีกระดับหนึ่งของรถมือ2นะครับผมมาตรฐานสูงขึ้นไปอีกนะครับมั่นใจได้ได้รถปีใหม่ดูแลไม่จุกจิกแน่นอนครับสำหรับคันนี้ผมคัดมาให้แล้วแล้วก็เลขไมล์น้อยด้วยครับ ด้านท้ายเดิมๆนะครับผมเนี่ยตรงนี้มันจะมีรอยนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเก็บงานอีกทีนึงนะฮะไฟเบรกด้านหลังฝั่งขวานะฮะสภาพสวยใสสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกร้าวนะฮะโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะมือจับด้านท้ายโครเมียมกล้องถอยมีมาให้นะฮะเดิมๆจากโรงงานนะฮะดูสภาพโคมไฟเบรกสิครับสภาพสวยใสโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับผมส่วนตัว Mac Liner นะครับนี่ดูได้เลยนะครับ คือแบบว่าแทบไม่ได้บรรทุกหนักอยู่แล้วนะครับถ้าส่วนใหญ่รถกระบะ4ประตูเนี่ยออกรถมาผมมั่นใจได้ส่วนใหญ่จะเน้นโดยสารมากกว่าบรรทุกของนะครับสภาพตัว Mac Liner ก็ยังดูสดใหม่อยู่นะครับผม นะครับโครงสร้างด้านหลังนะฮะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยชนมานะครับเนี่ย mark สีโรงงานอยู่ครบไม่ได้มีรอยการชนหรือว่าการแกะซ่อมนะฮะแกะซ่อมแกะเปลี่ยนไม่มีนะครับ เราดูได้เลยครับทั้งซ้ายและขวานะฮะสภาพเดียวกันเลยนะครับเนี่ยมันจะมี mark สีแบบนี้อยู่ครบเลยนะครับผม เนี่ยมั่นใจได้ครับคันนี้ผมเช็คให้ดูอย่างละเอียดแน่นอนครับพี่ๆสามารถตัดสินใจได้ในคลิปนี้ได้เลยครับหากสนใจรีบทักเข้ามาด่วนเลยนะครับผมเพราะเวลารถเข้ามาไวเวลารถสวยๆเข้ามาเนี่ยมักจะออกไปไวครับเพราะว่าที่ร้านเราเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าขายเดือนละประมาณ 170 ถึง 180 คันนะฮะ มันเลยไปไวนะฮะต้องบอกไว้ก่อนคือไม่ใช่แบบว่าร้านอาจจะขายได้น้อยแต่ร้านขายได้เยอะรถมันเลยค่อนข้างจะไปไวบางทีรถสวยๆเนี่ยผมก็หยิบมารีวิวก่อนนะฮะไปไวตลอดเลยนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะฮะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่ผมมั่นใจว่าลูกค้าสนใจเยอะแน่นอนครับนี่ครับ แม็กด้านหลังสภาพสวย นะฮะนี่ครับด้านในนะฮะสวยๆแบบนี้เลยเดิมๆครับ นะให้ดูสภาพดิบสภาพแรกรับ ให้ดูโคลนกันแบบดิบๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับยังไม่ได้ผ่านการเก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆเลยนะฮะแต่ว่าสภาพถือว่าสวยมากนะครับ ยางก็ได้เป็นปี 2024 ทั้ง 4 เส้นนะฮะซุ้มล้อเดิมๆเส้นสายเรียมสันคมสวยชัดไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มใดๆมานะครับเส้นสายฝั่งนี้สวยชัดนะฮะ ส่วนสีเดี๋ยวรอล้างแล้วก็ทางจะมีทีมช่างอ่ะเขาจะ QC อีกทีนึงว่าต้องเก็บรายละเอียดชิ้นไหนบ้างตรงไหนบ้างอีกทีนึงนะครับผมนะฮะรับรองพี่ซื้อไปเนี่ยมั่นใจได้วันรับรถเนี่ยสวยงามกว่านี้ขึ้นแน่นอนแต่ว่านี่คือสภาพแรกรับก็ยังสวยขนาดนี้เลยนะครับผมนี่ฮะสภาพเดิมๆตัวรถเนี่ยไม่โทรมไม่ช้ำเลยนะฮะก็ อย่างที่บอกไปนะ สภาพคือมันสวยมาก แล้วก็เป็นรถปี 2021 นะฮะ รถใช้งานแค่ประมาณ 50,000 โล ประวัติการเข้าศูนย์เนี่ยก็มีครบเลยนะครับผมนะมั่นใจว่าซื้อไปเนี่ยคันนี้การ service การ maintenance การดูแลที่ผ่านมาดูแลดีแน่นอน เพราะว่าศูนย์เนี่ยเวลาถึงระยะตามรอบเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแล้วก็ดูแลตามรอบตามปกติทุกอย่างที่มันต้องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะครับเขาไม่ได้มีการซ่อมแน่นอนครับ นะฮะดูได้เลยครับ mark สีโรงงานอยู่ครบ น็อตไม่มีขยับไม่มีแกะครับผมนะฮะคันนี้คัดมาให้แล้วนะฮะรถสวยเกรด A มีคุณภาพนะครับ นี่ครับดูตามซอกประตูไม่มีขยับไม่มีแกะ นะหัวน็อตยังคมยังสวย นะฮะใครสนใจนะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรด้านล่างคลิปโทรได้ add ไลน์ได้นะครับอยากให้ผมช่วยเลือกรถคันสวยๆเกรด A ให้นะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับนะฮะเพราะว่าคันนี้แนะนำเลยนะครับหยิบมารีวิวนะฮะไมล์ 50,000 โลนะครับเข้ามาใหม่นะฮะนี่คือสภาพแรกรับเลยนะฮะมาเดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาเปิดฝากระโปรงดูห้องเครื่องกันนะครับสำหรับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นดีเซลขนาด 1.9 ลิตรนะฮะ DDI Blue Power นะฮะประหยัดน้ำมันนะฮะก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความทนทานนะฮะของ Isuzu เนี่ยเดิมๆนะฮะฝาครอบต่างๆนะฮะ ฝาครอบตะเข็บน็อตต่างๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยซ่อมนะครับไม่มีรอยน้ำมันซึมนะครับแล้วก็มีประวัติการเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับผมมั่นใจได้ครับคันนี้น่าซื้อน่าใช้แน่นอนครับ เนี่ยห้องเครื่องเดี๋ยวมีการสปากันอีกทีนึงนะครับห้องเครื่องอาจจะมีฝุ่นไปบ้างนะครับตามการใช้งานนะครับผมแต่ว่าอยากให้เห็นสภาพแบบดิบๆโครงสร้างตัวรถเดิมๆนะว่าเป็นยังไงจุดยึดน็อตต่างๆนะฮะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยไขแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะฮะพวกจุด label สติกเกอร์ตัวรถอยู่ครบๆนะฮะน็อตแต่ละจุดไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับครับฝากระโปรงเดิมนะฮะไม่เคยถูกแกะซ่อมแกะทำสีนะสีเดิมๆโรงงานนะฮะสังเกตหัวน็อตนะครับผมคือจุดสำคัญเลยตามหัวน็อตซอกต่างๆไม่มีรอยแกะรอยไขนะฮะคานหม้อน้ำเดิมๆตรงๆสวยๆไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวหรือว่ารอยคดงอจากการกระแทกการชนเข้ามานะครับ นี่ครับแผ่นเพจเดิมๆโรงงานตัว mark สีแบบนี้อยู่ครบเลยนะครับไม่ได้มีการแกะนะฮะหรือว่าการซ่อมการเปลี่ยนมานะครับผม สำหรับจุดเด่นของรถคันนี้ที่ผมบอกได้เลยก็คือมันเป็นรถปี 2021 นะที่สภาพเดิมจากโรงงานนะฮะแล้วก็เลขไมล์เพียง 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับเกียร์ออโต้หายากขับง่ายประหยัดน้ำมันครับประวัติการเข้าศูนย์ก็ครบทุกระยะนะครับผมนะฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 11,900 บาทเท่านั้นครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะฮะรถกระบะ4ประตูยกสูงสภาพดีใช้งานน้อยนะครับเข้ามาดูคันนี้ได้เลยครับ Isuzu D-Max Hi-Lander 1.9Z นะฮะปี 2021 คันนี้ราคาเพียง 669,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 11,900 บาทครับสนใจนะฮะโทรหรือ add ไลน์มาได้นะครับเบอร์โทรด้านล่างคลิปโทรได้ add ไลน์ได้เลยนะครับผมรถสวยแบบนี้พร้อมส่งมอบแน่นอนครับเดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ